ตะเวนคำลงมือจุกทงและยางละบาน มองเห็นงานขี้ข้าน <laughs> ครับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องไป ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องโบแฟมิลี่ด้วยค่ะ อยู่กับ บรรยากาศทุ่งไห่ทุ่งนาคือเก่าคือเดิมค่ะ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มาเปิดราคางัว เปิดราคาวัวนะคะ ชมบรรยากาศก่อนสิไปเปิดราคากันนะคะ อยู่พิกัดบ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะ คอกควาย ของยายดำโอ้คอกงัว บรรยากาศเอางัวเขาแรงพี่น้อง ตะเวนค่อยๆ โอ้ตะเวนอยู่ทางนั้นกอไผ่บัง นี่หัวอยู่ทางนี้บัน บ่เอาไว้ในหันละ ใครอยู่ไหนก็ได้นี่บ่
นี่ละ
พระเอกของเรื่อง
สบาย
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
คือนางเฮดโซโลอยู่บัดนี้
<laughs> เมื่อย
คือแนวได้เนาะบัดนี้
เมื่อย เมื่อยก็ป่วยกับงัว
ค่ะ ค่ะ ให้คุณแม่แนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบเนี่ยค่ะ
แม่ดำ อยู่บ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรีเฮานี่ล่ะ เลี้ยงงัวหลายก็เมื่อย อยากปลดอยากขายออกไปนำนี่ล่ะมันบ่แม่น งัว ใหญ่งัวอีหยังดอกงัวที่แรกก็เป็นว่างัวไทยขี้แกนอิหยังเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
อยากเอาออก มันหลายโตมันยาก ราคาประมาณ สองหมื่นกว่าสองหมื่นห้านี่ล่ะ ต่อก็บ่ให้ต่อหลายคันมันจะขายอันนั้นต่อจักร้อย
<laughs> พาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งอันหุ่นงัวอิหยังเบิ่ง
มาเมียพามาเบิ่งบัดนี้ นี่ เขาเอิ้นซ้ายใดนี่
อย่ามาถามแม่เด้อเขาบ่เอิ้น ไปหลายแล้วหั้งว่างัว
ตาหวานแท้
เว้ยตาหวานตัวเพิ่นจะเข้ากล้องเนาะ
ตัวนี้บ่แม่พระเอกเฮา
นี่นะพระเอกเฮานี่นะ
สิเปิดราคามื้อนี้
เปิดราคาตัวยางมาดำๆมันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ มันสิมาโซ่หุ่นนำซื่อๆดอกนี่ดำๆนี่
เปิดตัวเดียวบ่แม่
เปิดตัวเดียว
สองหมื่นห้าที่บ่
สองหมื่นห้า
บรรยากาศเอาเขาคอกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หาโมงแลงตอนนี้ อยู่พิกัดบ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหาร
คอกนี่มีแต่งัวไทยขี้แกนเฮานี่ล่ะคอกนี่ ตัวนี้บ่แกนปานใด
ติดต่อได้ที่ยายยายดำเนาะค่ะ
ยายดำ
บ้านโนนขาเบอร์เนี่ยค่ะชื่อเบอร์ได้บ่
บ้านโนนข่า อ่าเบอร์ก็บ่จักเด้อยกเพี้ยวบอกเบอร์โทรไม่อยู่ไม่โบแน่เบอร์โทรพ่อใหญ่
อ่ะเดี๋ยวหนูถิ่มไว้ใต้คลิปเนาะ
อืมจังเอา
ไม่ใหญ่จื้อบ่ได้ เดี๋ยวจังสิเอาถิ่มไว้ใต้คลิปจังโทรติดต่อสอบถามเบิ่ง เอาเบิ่งหุ่นเบิ่งห้อยพี่น้อง
อืม
นี่ ความ ความสูงก็สิวางร้อยเศร้าพี่น้อง ร้อยยี่สิบ มักบอ
ตัวดำๆนี่ก็เอาใส่มันในจังน้อยบ่ขายก็จะมันสน เสียสะดุดเลยนะ
อ่ะ ขายตัวเดียวหรือขายเบิด
ขายตัวเดียวนี่ล่ะแต่ว่าหังเอาถึงซื้อๆดอกแต่บ่แน่คือกันนะฮะมันต่อไปอนาคตต่อไป
ตัวนั้นไม่ยังสนั่นซ้ายแล้ว
ตัวนั้นแม่มันล่ะบ่ได้ขายล่ะมันมีทองเดี๋ยวมันก็ออกล่ะ บ่เกินเดือนกว่าๆอืม
ตัวนั้นพญางัว พญางัวพี่น้องมีใบโพอยู่หน้าผากเลย
อืม
มักบอพี่น้องสนใจติดต่อสอบถามเบอร์หนูสิทิมไว้ใต้คลิปนะคะอยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ วันนี้ มาเปิดราคาให้คุณแม่ดำค่ะเพิ่น อยากปล่อยอยากแบ่งพี่น้องเนาะเมื่อยหลายว่าซั่น
เมื่อยหลาย
งัวก็มีควายก็มี
เนี่ย
ควายว่าซั่นเขาแรง มันมีแต่งัวนะหลาย
กล้วยกับท้องแดงพุ่นละ
เดี๋ยวขอกขอกควายเห็นแต่ขอก ควายสองสามโคม ฟังท่านนั้นก็มีขอกควายเนาะ
อืม มันก็มีขอกล้วยคือกัน
แน่ ฟังท่านนั้นคือมีพระเอกนางเอก เอ็ม วี มัน
<laughs> ฟังทางนั้นก็มีพระเอก
<laughs> เนี่ย
<laughs> ไปเบิ่งทางก้นนี่เพิ่นแหน่บ่นั่นบ่
เอาเบิ่งค่ะ
ขาย ขายปังตึงนั่น
เบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย เบิ่งห้ำเบิ่งห้ำ
อืม
หนูกับโบจักสายเด้องัวพี่น้องเอ้ย
อันมันคันคือจะว่าเอิ้นตะกี้มันเป็นคือหยังไงล่ะเป็นไทยขี้แกนอีหยังจังซี่นะเขาเอิ้นไทยขี้แกนหรืออีหยังนี่นะ
เอ่อ
ยายก็บ่ฮู้เขา ก็บ่มันเลี้ยงแต่ไหนเขาเอามาเสียมาหยังได้ยายก็เลยซื้อไทยชีวิตไว้
จ้า
เออว่าจะได้น้อย ได้สองปีแล้วซื้อมานี่สองปีกว่าล่ะ
ตอนนี้จักปีแล้วแม่
หมดประมาณ
อายุเธอ
หมดสิสามอยู่ดอกคือ ข่อยมาก็สองปีแล้วเนาะ
เอามาแต่น้อยๆผม
ซื้อมาแต่ข้าวคั่วมันแพงอ่ะล่ะ
เอ่อ
มันมันซื้อมาดอกเขาเสียมาจำนายก็ได้ไทยชีวิตไว้
อืม
โอ้ย
บอกง่ายๆเขาจะเอาไปขายได้ซื้อไว้
เออเขาจะเอาไปขายซื้อแบบแม่นเบิดนั่นน่ะ
อืม
ไทยชีวิตไว้ แม่นั่นคือกันกับไทยชีวิตไว้ก็มา
จังว่า
สม
บ่แม่นตัวงามตัวดีปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า
เออตัวลำดำมันก็พรใหญ่อยู่แหน่พอพันธุ์นั่นแหละเอามาสมนั่น
แม่น
พอพันธุ์มันง่ายตัวดำๆนั่น
เป็นลูกของไผล่ะเนี่ย
หัวมันละบาดเจ้าหูหัวผู้ใดกูก็บ่รู้
โอ้แม่มันแหม
โอ้แม่มันก็เขาก็มาแวบมันจ้าพื้นบ้านนี่ที่มาเพชรจะมาหาที่เป็น หัวกะโหลนนี่ดานี่น้อยคือกัน
โอ้แม่ได้ซื้อลูกมันไว้
เออก็ซื้ออาลูกคำนักแม่ก็ซื้อแม่อันไว้มันก็ได้มาสมกับ หัวมันละบาอะไรตัวดำๆนั่น
จ้าจ้า
ตัวนี้ซื้อมาต่างหากดอกนี่
งัวพันธุ์เขาเจ้านั่นล่ะ
หัวตัวดำๆหัวพันธุ์น่ะสายเดือดอยู่แต่ว่าแม่เพิ่นหังอยากเป็นสายปอๆแหน่ว่าแม่นหัวอันนั้นน่ะแม่เพิ่นนั่น
สายสายเลือดอยู่ตัวนี้ ตัวดำๆนี่ อ่า
เดี๋ยวออกอีกแล้วนี่เป็นลูกของเขาอันนี้นี่นี่ขาวๆนี่นั่น
จ้ะ โอ้ยังในท้องนั่นเป็นลูกของเพิ่นนี่
เออ นี่ท้องเป็นลูกของเพิ่นนี่
โตโต โตสีน้ำตาลอ่อนนะพี่น้องนะพะยางงัวนะ
อืม กำลังสิออกนั่นอีกเดือนเดียวออก
เพิ่นเลี้ยงไถ่ชีวิตพี่น้อง ก็เลยบ่แม่นว่าสิไปคัดเอางามๆว่าเลี้ยงสิโตนสงสารย้านเขาเอาไปฆ่า ก็เลยเลี้ยงไว้ บัดนี้จะ
ถ้าสนใจมีการมีงานนะ
เอา เอาพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ติดต่อเบอร์เดี๋ยวหนูสิถิ่มไว้ใต้คลิป สองหมื่นห้า ต่อรองได้น้อยนึงบ่
อืมต่อรองหน่อยน้อยหนึ่ง
แต่ว่าพี่ดีอยู่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยหากเรื่องฟรีบ่ต้องห่วง สันดังอีเป้
ปฏิตัว ตัวผู้ค่ะพี่น้อง มักบ่ พี่น้องไปเลี้ยงต่อพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่
ใจบุญสุนทานเนาะ
แม่ใหญ่เมื่อยนะเลี้ยงมาหลายอันนั้นแล้วอยากปลดออกไปนำ
ราคาเบาๆถูกๆค่ะสองหมื่นสองหมื่นห้า บ่แพงดอก ต่อเอา
ตะนอกมันก็ได้ ตาหนึ่งอะ
ซื้อซื้อเพิ่นว่าจั่งใด
โอ้ยมันบ่ฮู้ชื่อแล้วก็ชื่อว่าบักขาวซื่อๆนี่ล่ะ
เอิ้นเพิ่นตะขาวบ่
เพิ่นตาขาวซื่อๆนี่ล่ะ
ความสูงก็ร้อยซาวได้อยู่ดอก พี่น้องเอ้ย อ่ะเบิ่งคักๆพี่น้อง จักหน่อยก็ไปเอาควายเขาแดงบ่แม่บ่
น้อยเอาข้วยขาวแดงข้วยก็ จะคุยกับอายุพี่กัน สองโคมอยู่ทั้งปุ่นกับสองโคม สองโคมสามโคมพุ่นละ ข้วยหลายยายเมื่อย บ่ไหวผู้เดียวลูกเพิ่นก็เฮ็ดงานพ่อก็เฮ็ดงาน เดี๋ยวก็ออกไปนำนี่ละ ข้วยก็จะเอาออกอยู่หั้นบ่ทันฮอดเวลา ปล่อยออกไปทะเลซะหน่อย สนใจมามาเบิ่งก็จั่งคุยกันอีก เพราะแต่ว่าอย่าให้รูปหลาย <laughs> บ่ให้รูปมันละโลด
ซื้อมาเท่าไรก็แม่สวงแพง
สองหมื่นสองพัน สองแพงก็เลี้ยงมานี่ได้สองปีแล้วเด้นี่หมายความว่ามันสิเตี้ยๆซ้ำอีนั่นซั่นนั่นซ้ำอีแม่มันนั่นน่ะ
อืม จ้าจ้า
ซ้ำอีแดงๆอะแต่กี้เอามามันน้อยนี่น้อยเป็นตาฮัก
หนูเห็นอยู่ ไกลไปไกลมานี่ขาวกว่านี้แต่หน่อยนะ
อืม เออขาวกว่านี้มันออกใหญ่มากกับมุม ออกหลายติบัดนี้
ขาวตาหวาน จังมันสายใดพี่น้องบ่จัก
อืม ก็สิเอิ้นว่าก็เป็นคือแต่คือเว้าเขาก็เอิ้นงัวโกโลนงัวอิหยังเขาเฮ็ด
ตัวเทิก อืม
กินเฮ็ดหยังเขาเอิ้นงัวโกโลนงัว
หัวกระโดนบ่แนวนี้แม่ อืม
ฆ่าแซ่บกินแซ่บให้มันสิซะ
อืมอืมอืม
อืมเขานี่เขาก็จะมาเฮ็ดน่ะก็ซื้อไว้ไถ่ไว้ไถ่ชีวิตไว้เบิด
อืม จ้ะ
บัดนี้มันใหญ่แล้วก็คืออยากปล่อยออกมันเมื่อย
จ้ะ มักบ่ จำจุ
อืม
พี่น้องสนใจติดต่อได้แล้วค่ะ ราคาเบาๆ สองหมื่นห้านะคะ หัวขาว
ขาวมุมขาวตูดงัวเอิ้นงัวตูดงัวหยังบ่เสียนำบ่รู้จักนำคือกัน
หัวลากเกียนได้กี่บ่
อืมอุ้ยคันลากเกวียนเฮานี่แรงเดะนี่
สีขาวแนวนี้ ได้กี่
คันลากเกวียนมันก็เก่งแล้ว
มันมีหนอกแบบนี้นะ
อืม
แต่หนูหน่อยๆเคยเห็นอยู่หัวอีพ่อนะ
อืม เออ งัวพ่อใหญ่ตองแฮ่งโตดบักใหญ่เป็นตาย้านโตดอันนี้นอกบักใหญ่โอ๊ย
ในนั่งเกียนอยู่ แต่ข่าวอีพ่ออีพ่อแล้วมีงัวขาวๆ
อืม แต่กี้เราก็มีงัวคือกันนั่นล่ะ
นั่งเกียน
ส่ำนี้แหล้วคันได้งัวคู่ส่ำนี้แล้วอู้ยขี่เปิด
เมื่อบาน
เสมือบเลยแหล้ว
ขี่อันเข้าเอื้อนหยังกระเซอ
อืม
ใส่เกียน เป็นหน่อยๆพุ่นนั่งลงกระเซอหันก็บ่เห็นหอดหัวพุ่นล่ะ มักบ่พี่น้องติดต่อสอบถามด่วนเลยค่ะพิกัดบ้านโนนข่ามาเบิ่งเอาโหลดก็ได้ค่ะ พิกัดบ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูล จังหวัดอุบลนะคะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่ค่ะ เอาพี่น้อง มีควายมีงัว อยากเปิดราคา ก็ติดต่อสอบถามได้ โทรบอกโบแฟมิลี่ได้ค่ะ เบอร์ศูนย์แปดสาม สี่สามเก้าเจ็ดห้าเก้าแปดเบอร์โบแฟมิลี่ค่ะ ทายให้ พี่น้องฟรี เขต บ่เกินสิบห้าโลฟรี ไปได้มอเตอร์ไซค์ คันไกลกว่านั้น
บ่ฟรี <laughs> ค่าน้ำมัน <laughs>
<laughs> ไกลกว่านั้นก็บ่ฮอด แล้วไปไกลปานนั้นเนาะ
ย่างบ่ไหวแล้วคันสิย่างเอาคันขี่รถก็ใช้น้ำมัน
พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงเฮาก็อยากถ่ายก็เอื้อนได้ค่ะพี่น้องมีงัวอยากโซ่มีควายอยากโซ่ งามๆ ควายงัวแบบใดก็ถ่ายให้เบิดนั่นล่ะคันอยากเปิดราคาเอื้อนได้ค่ะ ช่องสื่อกลางอนุรักษ์ งัวควายไทยแล้วค่ะ อันนี้ยันแม่นงัวกระโดนงัวไทยเนาะแม่เนาะ
เอองัวกระโดนเขาเอิ้นก็ว่างัวกระโดนหั่นนะมันแต่มันกระโดนน้อยแรงกระโดนสิไปกลางๆนะ
อ๋อมันสิพาบ่
เออมันสิพาไปกลางๆเพราะว่ามันมันก็ใหญ่เนาะเติบอยู่ว่ามันกระโดนแรงนี่มันจั่งสิแม่นกระโดนคักนั่นนี่ตัวแม่มันนั่นน้อยๆลูกมันเอามาตั้งแต่น้อยมันเบิดใหญ่แล้วนั่นแม่มันนั่น
อืม หยังแม่เพิ่นสิบ่
บ่แม่นแม่มันแม่อีตัวตัวแม่นั่นแม่บักแม่บักแม่บักมุม
โอ้
นี่บักมุมมันยังเอาพอพันธุ์มาสมอยู่บักมุมนี่
ลูกเพิ่นนี่สมอ
เออดูกมันนั่นน่ะนั่น
นี่
เออเอาบันบามาสมตัวบักง่ายพอมันนี่
โอ้ เพิ่นสอดพ่อที่สันเนาะ
ออกจนสิบ่ได้ได้เพิ่นนี่มันใหญ่แห้งแม่นี่น้อยเนาะ
เบิ่งค่ะ
อืมหันสนใจกับมันที่ต่อได้คือกันนะนี่
อายุเพิ่นจักเดือนน่ะแม่น
ห่วยมันจะได้สองปีได้ได้
อ๋อ
นี่ที่นี่นี่นี่หอมมันออกเวลานี่นะสิปีสองมันตีนี่
นี่บ่
อืม
สิเข้าสองแล้วปีกว่า
อืม จอยที่นี่เสียงดังแล้วก็จอยที่อันนี้
สูงร้อยสาวอยู่ดอก แม่เพิ่นเตี้ยค่ะ
อืมเมียกับพันกระโดนอีดีนั่นน่ะ
แม่เพิ่นสุดแล้วความสูง
สุดๆนี่เนาะความสูงความใหญ่บ่เท่านั้นน่ะนี่มีท้องอลางอยู่นั่น พ่อเฒ่าอันนี้ล่ะนี่พ่อเพิ่นนี่ เขาขาวๆนี่ล่ะเป็นพ่อ
ถาเบิ่ง <laughs> อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่เนาะค่ะที่มาถ่ายทำ ก็ให้มันมันๆเนาะ
หมาน
พี่น้องติดต่อมาโลด เอา ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงแล้วแต่ล่ะจัดงาน แต่งงานอะไรได้หมด สามร้อยคนกินไม่หมดมั้ง
อ่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณแม่ค่ะลาพ่อแม่พี่น้องปองไปไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีสวัสดีค่ะ